ก็สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมครับ armsuzurun นะครับ แห่ง Fuck You Picture นะครับ กับรายการ Badass Style Game TV ที่จะมา cast เกม Devil May Cry Special Edition สาม นะครับ ใน mission ที่ สาม กันต่อนะครับ ผมจะ cast ให้จบนะครับเกมนี้ครับ ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนนะครับ จะเป็นนัก cast เกมในบรรดาผู้ที่ยัง cast ไม่เคยเสร็จนะครับ ก็นัก cast เกมนะครับ เขาจะ cast เกมหลายเกมครับ และมีไม่กี่คนนั้นที่ cast เกมบางเกมจบ ซึ่งผมอ่ะจะเป็นหนึ่งในนัก cast เกมที่ cast เกมทุกเกมที่ผม cast ให้จบนะครับ อ่ะ มาดูเนื้อเรื่องมันดิ ฟังมันบ่นไปแล้วครับ ใครไม่เคยฟังก็ดูดูไป ผมแค่แบบเอาเนื้อเรื่องไงนะครับ เราจะได้ครองโลกกันนะ ฉันรู้เว้ยหุบปากไป ฉันจะฟังคอนเสิร์ต รับทราบ อืมสร้อยของถม ร้อยเก้าเก้าเองนะเนี่ย <coughs> ถ้าเรามีพลังพอจะครองโลกได้ใช่ไหม <coughs> อ้าวไอ้นี่มายังไงเนี่ย เออ จะได้ฉันขอโทษอุ้ยพูดมาก รู้นะครับ โคตรเท่อะพอเสียบดาบนี้ปุ๊บ ก็จะตาย อ๋อ เวอร์จิลก็เก่งนะเนี่ย โคตรเฟี้ยวเลย นี่ครับ มันก็หล่นลงมานะครับ แล้วเจอเลดี้ครับ นางเอกภาคนี้นะครับ ลูกของอาคามนะ ไอ้ไอ้โลนั่นนะครับ อืม เป็นอย่างนี้นี่เอง โห มาเต็มเลย <coughs> แม่งโคตรรอบหลังอะ เหนียวนี่เผาเลยมันไส้ เผาซะเลย เรียบร้อย เรียบร้อย เผาเรียบร้อย ครับ จะซื้อทุกท่ากันนะ สไตล์ ไอเทม เดี๋ยวไอ้นี่ ไอ้นี่เดี๋ยวค่อยซื้อละ แอคชั่น สติงเกอร์ ซื้อแน่นอนครับ แอร์ไฮต้องซื้อนะครับ อย่าเพิ่งซื้อนะครับ ไอเทม สามพัน ซื้อไปก่อน อ่า สักหนึ่งวะ อ่ะครับ เริ่มเป็นเลย เพื่อไปกำเสียเวลา นะ <coughs> มาละ ต้องเจอไอ้เฮี้ยนี่อีกแล้วโคตรเกลียดเลย เวลาใช้แฟบจะกระตุกมากนะครับ เพิ่งจะทำให้เล่นไม่ถนัด อืม ฮึบ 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 ฟันมันเลย นี่ยิงไม่ทันเลย โดดไปหาก่อน เล่นไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ เฮ้ย เล่นไอ้นี่ก่อนนะครับ เล่นไอ้นี่ก่อนนะครับ แล้วค่อย เนี่ยเล่นไอ้นี่ก่อนนะครับ ตัวอื่นเขาจัดการ ตัวนี้สำคัญกว่า มา ไอ้พวกข้างล่างโดนกูหน่อย มึงโจรนี่หน่อย เฮ้ย โอ้ย เกือบโดน เก็บก่อน เก็บก่อน พวกนี้สำคัญนะครับ เฮ้ย หลบก่อน เฮ้ย มึงอะ มึงอะ ระวัง แป๊บนึง ฟันนี่ สติงเกอร์ รีบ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 เคลียร์นะครับ ช่วงนี้ อยู่นานเดี๋ยวเราเลือดลด อืม สติงเกอร์ สติงเกอร์ อืม เสยซะเลย <coughs> โดนกูหน่อย ไอ้เหี้ย เอ้ย ไอ้เหี้ย มึงเล่นกูทีเผลอไงเหรอ หืม หืม สติงเกอร์ เสย สติงเกอร์ อืม เรียบร้อย ทนทายาทอะ แป๊บหนึ่ง สติงเกอร์ เฮ้ย เสยหน่อย เสยฟัน เสย ฟัน เสย ฟัน เอ้ย พอพอพอ ยิงยิง เรียบร้อยนะครับ อ่า ประตูเปิดผนึกแล้ว
ฉันว่าเราควรไปบอกคุณสดศรี
ประตูเปิดแล้วเว้ย ประตูเปิดแล้ว ไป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 
ว่าไอ้ตามเฮ้ยกับห้างอ่ะมันรวมหัวมันหลอกพวกเรา
ไปไปรีบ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  <coughs> ผมจะเข้ามานานแล้วนะครับ มันจะปิดก่อน <coughs> ระหว่างนี้เราเก็บอะไรเรียบร้อยก่อน
ไอ้เลื่อนไอ้เล่ เอ็งสองคนไปตามคนที่หนีหนี้มาให้หมดแล้วนะ
อันดับแรกเก็บไปเรียบร้อยก่อน
เดี๋ยวสำนักงานทนายความของสองและพวก
เก็บของอะไรเรียบร้อยนะครับ อืม
เราต้องทำเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่
ฟัน อ่ะ ขึ้นไปเก็บข้างบนกับข้างล่างเข้ามาเก็บ ฮึบ ฮึบ ยังหอก ยังพุ่งกลางอากาศไหมนะครับตอนนี้ เรายังกากๆอยู่เล่นแรกๆอย่างเงี้ย ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม save เก่าหายไม่งั้นถ้าผมจะเทคไปครับ คือผมเคยมีเงินเยอะอันนี้ เงินเก้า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 แหละ ครบหมดอะ แต่ก่อนใช้โปรนิดนึง ไม่ใช่หรอก กูเก็บ กูน็อกตั้งสิบสี่ถึงสิบหกรอบอะมั้ง ผมก็เลยมีตังค์เยอะธรรมดา ใครสนใจโหลดได้ต่อนะครับ ผมแนะนำ <laughs> อะไรวะเนี่ย น่าจะเล่นได้นะครับ ผมว่าแนะนำ เออ รีบนะ ช้าเดี๋ยวชิบหาย <coughs>
ชาย ชายตกลงปลงใจแล้วเหรอลูก
อ่ะครับ หยุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปต่อที่พาร์ท